บ้านใครมีเฟอร์นิเจอร์ไม้เยอะๆ หรือว่าตกแต่งด้วยไม้นะคะ ไม่อยากให้ไม้ดูเก่านะ ขวัญแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นขี้ผึ้งสูตรน้ำของ Bossy Bee Wax ค่ะ วิธีใช้งานคือง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เทน้ำยาลงบนผ้าแล้วก็เช็ดให้ทั่วสำหรับไม้นะคะ ต้องเป็นไม้ที่มีการเคลือบผิวมาแล้วนะคะ ถ้าเป็นไม้ที่ยังไม่ได้เคลือบผิวเนี่ยมันจะใช้น้ำยาตัวนี้แล้วไม่ขึ้นเงานะ ตัวนี้จะทำให้เนื้อไม้ถูกเคลือบด้วยขี้ผึ้งนะคะ กันน้ำกันมอด
ช่วยให้กันฝุ่นกันรอยกันปลวก
ช่วยให้ความเงาของเนื้อไม้อยู่คงทนยาวนานมากขึ้นสามารถใช้ได้กับหลายวัสดุนะคะ
สาม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ปาเก้ แกรนิต กระเบื้องลามิเนตเฟอร์นิเจอร์หรือว่ากรอบหน้าต่างกรอบประตูที่ทำจากไม้ Bossy Bee Wax ตัวนี้ไม่ใช่สารเคมี
บอส
เป็นขี้ผึ้งแท้จากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้งานเนี่ยสามารถใช้มือเปล่าได้เลย ไม่ต้องใส่ถุงมือค่ะ แล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วย บ้านใครที่สร้างจากไม้มีเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่บ้านเยอะๆนะคะ อยากจะถนอมผิวเนื้อไม้นะ แนะนำตัว Bossy Bee Wax ตัวนี้เลยค่ะ ขนาดที่เห็นในคลิปของขวัญจะเป็นขนาด 1 ลิตรนะคะ ถ้าใครอยากได้ขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถกดได้ที่ตะกร้าขวัญปักพิกัดทิ้งไว้ให้ที่เดิมซ้ายมือหน้าคลิปเลยค่ะ